ทั้งตราสารหนี้และตราสารทุนทั้งสองก็ต่างเป็นตราสารใช่ไหมคะ แล้วเคยสงสัยกันไหมคะว่าทั้งสองแตกต่างกันอย่างไร
Golden tooth. I can't look at your eyes.
KANKA MON สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมช่อง KANKA MON นะคะ คลิปนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างตราสารหนี้และตราสารทุน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่คิดจะริเริ่มลงทุนในตราสารต่างๆ โดยเราจะแบ่งเป็น 5 ประเด็นหลักๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ
รูปแบบของผลตอบแทน ตราสารหนี้ส่วนใหญ่จะมีการจ่ายดอกเบี้ยให้กับผู้ถือเป็นงวดๆ ตามเวลาที่กำหนดไว้ของตราสาร ในขณะที่ผลตอบแทนของตราสารทุนจะอยู่ในรูปแบบของเงินปันผล ซึ่งบริษัทอาจไม่จ่ายเงินปันผลได้ หากบริษัทมีผลประกอบการที่ขาดทุน หรือต้องการนำผลกำไรไปลงทุนต่อ ทำให้ตราสารทุนไม่มีความสม่ำเสมอในการจ่ายเงินปันผล
สิทธิในการเรียกร้อง
เมื่อบริษัทผู้ออกตราสารล้มละลาย หรือมีการชำระบัญชีเพื่อเลิกกิจการ สิทธิในการเรียกร้องของผู้ถือตราสารหนี้จะสูงกว่าผู้ถือตราสารทุน
ระยะเวลา
ตราสารหนี้จะระบุวันครบกำหนดไถ่ถอนที่แน่นอน โดย ณ วันที่ครบกำหนดไถ่ถอน ผู้ถือตราสารหนี้จะได้รับเงินคืนตามมูลค่าที่ตราไว้ ในขณะที่ตราสารทุนนั้นไม่มีการกำหนดวันหมดอายุ หรือวันครบกำหนดไถ่ถอน สำหรับตราสารทุนนั้น ผู้ลงทุนต้องขายให้กับผู้ลงทุนรายอื่น เมื่อต้องการจะหยุดลงทุน หรืออาจจะได้รับเงินทุนคืนต่อเมื่อมีการเลิกบริษัท ซึ่งจำนวนเงินที่ได้รับอาจจะไม่เท่ากับเงินจำนวนที่ลงทุนไป
ความเสี่ยงและผลตอบแทน
การลงทุนในตราสารหนี้ ผู้ถือตราสารหนี้จะอยู่ในฐานะเจ้าหนี้ ส่วนการลงทุนในตราสารทุนอยู่ในฐานะเจ้าของ สำหรับในกิจการเดียวกัน ความเสี่ยงในการลงทุนตราสารหนี้จึงต่ำกว่าการลงทุนในตราสารทุน แต่ผลตอบแทนที่จะได้รับจากการลงทุนในตราสารหนี้โดยเฉลี่ยก็จะต่ำกว่าผลตอบแทนที่ได้รับจากการลงทุนในตราสารทุน
สภาพคล่อง
สภาพคล่องของการซื้อขายตราสารหนี้ต่ำกว่าตราสารทุน เนื่องจากตราสารหนี้ส่วนใหญ่นั้นจะมีการซื้อขายในตลาดลักษณะ Over the Counter หรือ OTC Market ซึ่งแตกต่างจากตราสารทุนที่มีการซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือตลาดซื้อขายที่มีการจัดตั้งอย่างเป็นทางการ
ทุกคนพอจะเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ว่าตราสารหนี้และตราสารทุนทั้งสองตราสารนี้แตกต่างกันอย่างไร แต่อย่าลืมนะคะว่าก่อนการตัดสินใจลงทุนอะไรควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดและรอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุน สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย